อันนี้วันนี้เรากี่กิโลดีคะ
ใช่ วันนี้ขอสักประมาณ5กิโลก่อนสำหรับท่าแรกนะคะ
5 กิโลเนาะโอเคเลย วันนี้แบบ soft ๆไปก่อนนะทุกคน ถ้าเล่นจริงจังคือก็ครูโหดมาก ครูให้ไป20แล้ว <laughs> เท่าไหร่แล้ว
ต่อเลยค่ะ
เท่าไหร่แล้ว ฮะ เท่าไหร่แล้วครู
โอเคค่ะพักได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับ Party Story ในลุคแบบว่าออกกำลังกายฟิตเนสแบบ firm ๆแบบนี้เลยนะคะ ช่วงนี้ออกกำลังกายบ่อยนะคะ วันนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ของ Party Story นั่นเอง ก็คือทุกคนจะถามมาว่าทำไมออกกำลังกายบ่อยจังใน Story เนี่ยคือแบบว่าฟิตเนสทุกวัน บางคนก็งงว่าเพื่ออะไรทำไมต้องออกทุกวันขนาดนั้น เห็นร่องหรือเปล่า เห็นก้นหรือเปล่า เพื่ออะไร เพื่อให้เราสุขภาพดีไม่ใช่เพื่อใคร เหมือนมันเป็นเสพติดอะแบบการออกกำลังกายอะพอยิ่งเห็นเราเปลี่ยนแปลงตัวเองมันยิ่งแบบยิ่งฮึบอะคุณก็เคยเล่นนี่ใช่ไหมเวลาคุณเล่นคุณยิ่งเห็นแบบกล้ามคุณยิ่งโตซิกแพคมามันก็ยิ่งฮึบอยากเล่นทุกวันทุกวันอย่างต่อเนื่องไง
อา ใช่
เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะ Party Story จะพาทุกคนมา train ออกกำลังกายนะคะ อย่างเช่นตอนนี้เป็นช่วงแบบโควิดที่แบบยิมปิดใช่ไหมคะ แต่ว่าปาร์ตี้ก็จะเรียนแบบ train ออนไลน์นั่นเอง แล้ววันนี้นะคะก็คือขออนุญาตครูด้วยนะคะ ครูประจำที่สอน train ออนไลน์นั่นเอง นั่นก็คือครูอีฟนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าปกติจะออกกำลังกายท่าไหนแบบไหนบ้างนะคะ แล้วก็พวกอาหารจะแบบอุ้ยต้องแบบต้อง
คลีน
clean จัดๆซื้อกินยุ่งยาก
ต้องทำเองไหมต้องอะไรไหม
ใช่ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะ อาหารแบบง่ายๆ แล้วก็สะดวกซื้อด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะถึงเวลา train ของเราแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะ train กับครูอีฟสุดสวยนั่นเองนะคะ ครูอีฟแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะครูอีฟนะคะตอนนี้ก็คือคุณครูเป็นเทรนเนอร์ออนไลน์นะคะแล้วก็เป็นนักเพาะกายด้วยค่ะ
ใช่แล้วหุ่นครูคือแบบ firm มากนะคะ เดี๋ยวยังไงจะทิ้งนะคะเฟซกับ IG เอาไว้ให้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้สักที่หนึ่งนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้จะสอนท่าอะไรบ้างคะครู
วันนี้นะคะเราจะเล่น4ท่านะคะสำหรับก้นหมดเลยสำหรับผู้หญิงนะคะ
โอเค
แต่เดี๋ยวท่าแรกเราจะเริ่มจากง่ายๆก็คือการสควอตนะคะ
โอเคจริงๆ คือปกติเรา squat เนี่ย squat กี่ท่ากี่ทีดีครู
ปกติอะค่ะ เราสามารถเล่นได้กี่ทีก็ได้ เอาที่ดูว่าร่างกายเราไหวประมาณไหนนะคะ แล้วก็โฟกัสโดนหรือเปล่า
ใช่ อันนี้วันนี้เรากี่กิโลดีคะ
ใช่ วันนี้ขอสักประมาณ 5 กิโลก่อนสำหรับท่าแรกนะคะ
5 กิโลเนาะโอเคเลย วันนี้แบบ soft ๆไปก่อนนะทุกคน ถ้าเล่นจริงจังคือว่าครูโหดมาก ครูให้ไป20แล้ว
ครูออกจะใจดี
อีกแป๊บหนึ่งครูจะให้20แล้วแต่ว่ามันเขาเรียกว่าเห็นผลใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเหมือนกับว่า
ใช่
squat ไปในน้ำหนักที่อยู่ตัวแล้วอะเราต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ บางทีอะค่ะเราเล่นน้ำหนักเดิมกล้ามเนื้อมันชินแล้ว ฉะนั้นการพัฒนามันก็จะยากขึ้นแล้วนะคะ
อ่าฮะ
เราต้องใส่น้ำหนักขึ้นเรื่อยๆ ให้ก้นเด้งนะคะ
โอเค
โอเคค่ะ กางขาประมาณเท่าหัวไหล่นะคะปลายเท้าเปิดเฉียงออกนะคะ
โอเคค่ะ
แล้วค่อยๆทิ้งก้นไปด้านหลัง และเกร็งก้นค่ะก่อนขึ้น โอเคนะคะ น้ำหนักที่ถือเนี่ยให้อยู่ระหว่างขานะคะ เป็นการใช้ก้นขึ้นนะคะ ทิ้งก้นและหยุดและถีบขึ้น 1 ทิ้งก้นหยุดถีบขึ้น 2 ทิ้งก้นหยุดถีบขึ้น 3
โอ้
ท่านี้นะคะ ถ้าเกิดผู้หญิงอะค่ะ ทิ้งก้นไม่มากพอเนี่ย จะไปเจ็บที่หน้าขา ส่วนใหญ่ค่ะผู้หญิงจะไม่ค่อยชอบเล่นสควอต
นะคะคือช่วงนี้
เพราะว่ารู้สึกว่าเจ็บหน้าขาใช่ไหมคะ แต่ว่าอย่างอันเนี้ยเทคนิคก็คือว่าคุณปาร์ตี้เนี่ยต้องยืดก้นไปข้างหลังมากที่สุด เพื่อออกแรงจากก้นเท่านั้นฉะนั้นท่านี้เวลาเล่นเนี่ยจะไม่เจ็บหน้าขาเลยจะรู้สึกโดนก้นเน้นๆ
ค่ะ แรกๆก็คือเจ็บหน้าขา แรกๆคือแบบตรงเนี้ยคือร้าวหมดเลยเพราะเราโฟกัสผิดใช่ไหมคะ มันเลยไม่โดนก้น
ใช่
โดนหน้าขา
ใช่ค่ะ คือจริงๆท่านี้โดนทั้งหน้าขาแล้วก็ก้นนะคะแต่อันนี้คือเราจุดประสงค์คือต้องการปั้นก้นใช่ไหม
ค่ะ
เราเลยมีการเปิดขาที่มากขึ้นเซตที่3ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นสำหรับท่าแรกของวันนี้นะคะ ที่เราจะเล่นก้นกัน เปลี่ยนเป็นท่าที่2ชื่ออะไรนะคะ
ท่าที่2ค่ะ คือ ซูโม่สควอตนะคะท่านี้ค่ะ
Sumo squat
เป็นการเน้นขาในนะคะ คล้ายๆกับสควอตเลยนะคะ แต่ว่าจะเปิดขากว้างกว่าเดิม เปิดขาค่ะ เหมือนเราฉีกขาเลย แล้วปลายเท้าเฉียงออกเยอะๆ แล้วก็ลงตรงๆนะคะ ทิ้งก้นไปข้างหลังเล็กน้อย เอาใหม่นะคะ ทิ้งก้นไปข้างหลังค่ะ และถีบขึ้น 1 ทิ้งก้นและถีบขึ้น 2 3 ให้ขาในตึงนะคะ และถีบขึ้น โอเค เก่งมากค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคน <laughs> เอาจริงว่าตอนที่เล่นนี่ก็เรียนกับครูมาประมาณเข้าเดือนที่3แล้วเนาะ ตอนแรกท่าพวกนี้คือเล่นยังไม่ได้ใช่ไหมครู
ตอนนี้ไปไกลแล้วค่ะ
เมานิดนึงตอนแรกก็เหมือนกับแบบว่าร่างกายเรายังไม่แข็งแรง
เล่นไปเรื่อยๆค่ะ เราจะเริ่มแบบโฟกัสโดน แล้วก็จะเล่นถึงนะคะ กล้ามเนื้อค่ะ จากที่เรามีน้อยค่ะ ก็จะเริ่มเพิ่มมากขึ้นด้วย
ทีมงานเอาสักหน่อยดิ เอาสักหน่อยดิ
ท่าต่อไปนะคะ เป็นท่าที่3นะคะ คือ RDL นะคะ เป็นการยืดก้นไปด้านหลัง เดี๋ยววันนี้คุณปาร์ตี้จะใช้น้ำหนัก 10 กิโล
โอเค
นะคะ
ค่ะ
ท่านี้นะคะ ยืดก้นนะคะ ให้หลังขารู้สึกตึงก่อนนะคะ แล้วก็ยืดให้ก้นตึงอีกรอบหนึ่ง แล้วดันก้นกลับ ดันก้นกลับ ตัวตรงนะคะ ยืดก้นไปด้านหลังค่ะ นะคะ บาร์เบลแนบหน้าขา ยืดและดันก้นกลับค่ะ เก่งมาก
เบาๆไปก่อนนะคะ 12 ที ปกติครูให้เล่น100ที ไม่ใช่
<laughs> ไม่ขนาดนั้นค่ะ
100 ทีก็สลบไปเลยค่ะ ปกติอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากเพิ่มก้นต่อ1สัปดาห์เราควรที่จะเล่นกี่วันคะ
3-4 วัน
3-4 วัน
นะคะ ในการเล่นนะคะ เพื่อให้
ต้อง
ร่างกายเราค่ะ ได้มีวันที่พักฟื้นด้วย แล้วก็จะได้เล่นเต็มที่ ท่าสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
Hip Thrust นะคะ 10 กิโล ประมาณนี้ค่ะ เข่าประมาณนี้นะคะ ไม่กว้างมาก แล้วก็ไม่แคบมากไป และดันก้นขึ้นค่ะ ดันก้นขึ้นด้านบน
เริ่มเลยเหรอ
โอเค ทิ้งก้นและดันก้นขึ้นนะคะ 2 ฮึบ 3
เท่าไหร่แล้ว
ต่อเลยค่ะ
เท่าไหร่แล้ว ฮะ เท่าไหร่แล้วครู
โอเคค่ะ พักได้ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับการออกกำลังกายนะคะ วันนี้ครูอีฟก็สอนง่ายๆนะคะ สบายๆ4ท่านะคะ ถ้าใครอยากไปทำตามก็สามารถทำตามได้เลย หรือว่าถ้าใครอยากจะแบบว่า เอ้ยเฮ้ยอยากได้ครูอีฟมา train นะคะ ออนไลน์แบบปาร์ตี้แบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อครูอีฟได้เลย เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะคะ ทั้งเฟซและ IG และเบอร์ติดต่อทุกช่องทางของครูอีฟเลย ขอบคุณครูอีฟมากๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
สำหรับตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเต้น cardio กันนะคะ สัก 10-15 นาที เดี๋ยวยังไงไปดูว่าท่าแต่ละท่าของการเต้น cardio ที่ปาร์ตี้เต้นประจำเนี่ยจะมีท่าอะไรบ้าง ไปเลย เอาละค่ะหลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ burn cardio เต้นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวขอพักสักแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาลงไปเลือกซื้ออาหารที่จะบอกว่าสะดวกซื้อนะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยสามารถเลือกได้นะคะ หยิบจ่ายได้ใกล้ๆบ้านเราเลยก็คือเซเว่นนั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าในเซเว่นเนี่ยมีอาหารหลากหลายมากเลย เดี๋ยวจะพาไปดูว่าวันนี้ปาร์ตี้จะกินอาหารอะไรในเซเว่น ไปเลยค่ะ เดี๋ยวพามาดูนะคะว่าอาหารที่ปาร์ตี้กินเนี่ยจริงๆมันแบบว่าเรียกว่า ซื้อง่ายมากเลยนะคะ ที่ทุกคนหาซื้อได้นั่นก็คือ เซเว่น มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า อาหารนะคะ แล้วก็ขนมแล้วก็ของที่เราเลือกซื้อในเซเว่นเนี่ยง่ายๆ หยิบง่าย กินง่าย สะดวกซื้อมีอะไรบ้างนะคะ โปรดิวไหนเห็นว่าเป็นโภชนาเป็นแบบทำอาหาร
เมื่อกี้ก็เทรนเนอร์ทีนี้ก็เป็นโภชนากูเป็นทุกอย่างเลยตอนนี้
แนะนำให้ทิศหนึ่ง สลัดค่ะก็คือ
อ่าสลัด
คนออกกำลังกายก็คือต้องเน้นผักเหมือนกันเนาะก็มีผักนะคะ มีแบบนี้ในเซเว่นหยิบง่ายแล้วก็ควรที่จะต้องทานเกือบทุกวันให้ครบ5หมู่ด้วย แล้วก็จะมีมันหวานใช่ไหม อันนี้ได้อะไรคะ
เป็นคาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรตนะคะ ก็ต้องจำเป็นเหมือนกันเนาะถ้าเกิดกินแทนข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
หลังๆเราออกกำลังกายเนี่ยร่างกายเราสูญเสียพลังงานอยู่แล้วก็ควรจะเติมคาร์โบไฮเดรตเข้าไปนิดหน่อย
ใช่ ใช่ ในเซเว่นก็จะมีทั้งหมด3สีนะคะปาร์ตี้จะเลือกทานสีเหลืองนะเพราะว่าหวานน้อยสุดเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็น pork chop นะคะ เป็นสเต็กบางทีแบบว่าเบื่อทานข้าวนะคะ เราก็เลือกเปลี่ยนจากไก่เป็นหมูก็ได้เนาะก็จะมีสปาเกตตี้แล้วก็มีผักตามหน้าจอแบบนี้เลยนะคะ หยิบง่ายอร่อยด้วยนะคะ กินบ่อยมากกินเกือบทุกวันเลยนะคะ ขาดไม่ได้เลย นะคะ โปรตีนขาดไม่ได้เลยสำหรับไข่ อันนี้ก็เลือกมา2แบบเลยนะคะ ทั้งไข่ต้มและไข่ลวกจ้า ต่อไปนะคะ อย่างแบบปาร์ตี้บางทีแบบรีบนะคะ ก็จะแบบบางทีไปถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็แบบไม่อยากให้ทานเยอะแล้วแบบพุงออก ก็จะกินเป็นง่ายๆเป็นข้าวปั้นนะคะ ข้าวปั้นแซลมอนทานได้ อันนี้ก็มีทั้งข้าวคาร์โบไฮเดรตเนาะ
คาร์โบไฮเดรตทั้งโปรตีนเพราะแซลมอนแล้วก็เป็นแซลมอนเนี่ยเป็นไขมันดีมีโอเมก้า 3
แล้วก็โปรตีนจากเนื้อปลา ใช่ แล้วก็หลังออกกำลังกายค่ะ เราก็หาซื้อเวย์ได้เลย เดี๋ยวนี้ในเซเว่นก็คือมีหลายรสชาติมาก ทั้งรสช็อกโกแลต รสหวาน รสจืดน้อยนะคะ หรือไม่มีน้ำตาลเลยก็สามารถเลือกทานได้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นพวกขนมแบบบางทีอยากกินขนมนะคะ เรากินขนมไม่ได้ น้ำตาลต้องตัด ของหวานต้องตัดใช่ไหมคะ เราก็จะกินเป็นพวกนี้ เป็นแบบแทนขนมนะคะ ก็จะมีเป็นข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดแห้วอะไรอย่างเงี้ย นะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นทูน่าสลัดนะคะ จริงๆก็จะมีสลัดกับมีอีกอันนึงจะเป็นอกไก่นะคะ แต่อันนี้เลือกหยิบเป็นทูน่าสลัดมานะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือแบบง่ายๆมาก ทุกคนชอบถามว่าแบบกินยังไง ออกกำลังกายยังไง แล้วก็ cardio ยังไงนะคะ ก็คือวันนี้รวมให้อยู่ใน EP นี้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือหาซื้อได้ในเซเว่นเลย เห็นไหมว่าการออกกำลังกายนะคะ มันไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ถ้าอยู่ที่ใจนะคะ อยู่ที่ห้องออกกำลังกายได้นะคะ เลือกทานอาหารในเซเว่นได้ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนออกกำลังกายกันแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ Party Story ด้วยนะคะ แล้วดูว่า EP หน้าของเราจะพาไปไหนนะคะ หรือว่าทำอะไรยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย